สวัสดีครับวันนี้ผมมา ตามรอยประวัติศาสตร์ของหลวงปู่พระเทพสิทธาจารย์ทองสิริมังคโลนะครับก่อนที่ผมจะไป พม่าที่ย่างกุ้งนะครับเพื่อเก็บประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่ง ย้อนหลังไปประมาณ52ปีที่แล้วเพื่อจะขอข้อมูลหลวงปู่ก่อนที่จะเดินทางไปว่าตอนนั้นหลวงปู่ไปปฏิบัติธรรมยังไงไป เรียนที่ไหน และเรียนอะไรบ้างอยู่วัดไหนและก่อนกลับเมืองไทยและ2ปีกว่าที่หลวงปู่อยู่ที่พม่าเนี่ยหลวงปู่ได้ เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ หลวงปู่ช่วยเล่าตอนก่อนไปพม่าหน่อยครับก่อนที่จะไป 2501 ครับหลวงปู่
ก่อนที่จะไปพม่านั้น มี มูลเหตุอยู่ในใจว่า เราได้ไปปฏิบัติแล้ว เมื่อปฏิบัติ ที่วัดมหาธาตุนั้นได้1 พรรษา แล้วก็พอจะไปชวนจะออกพรรษา การปฏิบัติของเรา ก็ได้ รู้สึกว่า ได้ผล ในทางการปฏิบัติ เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็ เจ้าคุณสมเด็จ พุทธาจารย์คือหลวงพ่ออาสภมหาเถระ อาจมหาเถระ ก็ได้มาส่ง ที่เชียงใหม่ พร้อมด้วย ท่านครูบา อินทจักรและครูบาพรหมจักร ด้วย แล้วก็ ทางคณะสงฆ์ จังหวัดเชียงใหม่ก็ ต้อนรับ และ ได้ถวายเพล แก่ สมเด็จและ คณะ สงฆ์ที่ไปส่ง มาที่เชียงใหม่ จากนั้นมา หลวงพ่อสมเด็จก็ไปเปิด วิปัสสนา ที่น้ำบัวหลวง แล้วก็พระบาทตากผ้า แล้วก็ ต่อมาก็ อาจารย์ก็มา สอน ที่วัดเมืองมาง แล้วก็ได้ ต่อมา อาราธนาเจ้าคุณ ธรรมราชานุวัตร และ คณะสงฆ์ เจ้าคุณ อดีตเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคุณราชมงคลและเจ้าคุณโพธิรังสีวัด เชตพล และ คณะสงฆ์ หลายรูปด้วยกัน เจ้าคณะ ท่าน เจ้าคุณ ราชสิทธาจารย์อดีต ได้ คือว่าเจ้าคุณหนู เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์
ครับ
ก็มา เปิด มีวิปัสสนา
ที่
เปิดป้ายที่วัดเมืองมา
ครับนั่นปีพศอะไรครับหลวงปู่
ปีพ.ศ. ที่ท่านมาก็เรา255
ก็อันนี้ก่อนไปพม่าใช่ไหมครับ
ก่อนไปพม่า
2497ได้ไหมครับ
24 98
98นะครับ
98พอ97นั้นอาจารย์ไปปฏิบัติเนี่ย
อ๋อ
98ท่านก็มาส่ง
ครับ
มา98มาก็ มา สอน อภิธรรม
หลวงปู่สอนอภิธรรมด้วยเหรอครับเมื่อก่อนครับ
สอนอภิธรรมด้วย
โอ้
สอนอภิธรรม แล้วก็ กับหมู่ ญาติโยม แต่ว่าเราเป็นเจ้าอาวาส
อืม
การสอนอภิธรรมนั้นมันไม่ค่อยสะดวก แล้วก็เลยจึงขอ มีหนังสือมาหา อาจารย์วัดชัยทอง
อืม
แล้วก็ มาช่วย การสอน
อืม
แล้วก็อาจารย์ก็ ให้หาญาติโยม ตั้งสอนอภิธรรมตั้งแต่จุลตรีมา
อืม
โดยตลอด ช่วงระยะหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของภาคเหนือใช่ไหมครับ
ภาคเหนือ
อืม
แล้วก็ทีนี้มาพิจารณาดู ว่าการสอน เรานี่อยากจะ เรียนพระไตรปิฎก ว่าการ อภิธรรมเนี่ย สติปัฏฐาน วิปัสสนาเนี่ยมาจากไหน ไปอย่างไรมาอย่างไร เราก็อยากจะ เรียนให้มัน รู้ไปอีกหน่อย ก็ได้ คิดว่าเราจะไป เรียนเอาแนวทาง เรียนพระไตรปิฎก
อืม
เรียนพระไตรปิฎกแต่มา คิดอย่างนี้แล้วก็ได้อาศัย ญาติโยมหมู่ลูกศิษย์ มีคุณสุภวัฒน์ ร้านรัตนผล
อืม
แล้วก็ คุณ โยมน้อม
อืม
โยมน้อมได้เขียน หนังสือฝากไป หาท่านทูต ที่พม่า
อืม
แล้วก็ พอ ถึงเวลาแล้วก็ ไป พอไปถึง พอไป ก็ได้ไป พบ เจ้าคุณสมเด็จ อาสภะ เถระ ณที่ กบะเอ ท่านก็ มีใจดี เราก็มา ไปก็ไม่ได้บอกลา แต่มาพบท่านที่พม่า ท่านก็มาอยู่ที่จะมาทำสังคายนา
อืม
เข้าไปกราบนมัสการท่านท่านก็ มีน้ำใจ ว่า ท่านจะให้ เรา จะให้ช่วยยังไงบ้าง นี่นะ มีน้ำใจอย่างนี้ นึกว่าน้ำใจของ ท่านสมเด็จนี่ โอ้เหลือล้น นึกประทับใจอยู่ ต่อมาก็อยู่ ได้มา พักอยู่ที่กาบะเอ
กับพระเอกคืออะไรครับ
จะ กาบะเอนั่นคือที่ทำสังคายนา
ครับ
ที่ทำสังคายนากาบะเอที่ใหญ่ ที่โรงใหญ่ที่ กุฏิ ต่อไปก็ พอดีท่านมหาแสวง ปรริญญา6ประโยค มาอยู่ก่อนแล้ว ก็ได้ไป ได้รู้จักท่านมหาแสวง แล้วพอดีท่าน เจ้าคุณ สมเด็จ ท่านก็ได้ให้ไปฝาก อาจารย์อุกุลยะเนี่ยที่ท่าน ไม่เท่าของท่านเนี่ย
อาจารย์อูโกลยะนะครับ
ที่ อุกุลยะ
อูโกลัญญะ เป็นเจ้าวาดวัดกะบะเอเนี่ยครับ
อาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระยาจีจองใต้
วัดพญาจีจองใต้
ที่พระใหญ่ที่นอนใหญ่
ครับ
แล้วก็พอดีท่าน สมเด็จ พระพิมลธรรม หลวงพ่อ พระพิมลธรรม คือสมเด็จพุทธจารย์
ครับครับ
ได้ อาจารย์ไปฝาก
อืม
ที่นั่นแล้วก็อาจารย์ก็ได้ไปอยู่กับ มหาแสวงไง
ครับ
อยู่กับมหาแสวง
ตอนนั้นหลวงปู่ไปพม่านี่ไปคนเดียวเหรอครับหลวงปู่บินขึ้นเครื่องบินไปคนเดียวเหรอครับ
ไป คนเดียว
แล้วใครไปรับที่นู่นฮะแล้วไปอยู่วัดไหนก่อนฮะ
มีอันนี้นะน่าอัศจรรย์ว่า มีคนคนหนึ่ง มา มีโยมอุบาสกคนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้แล้ว เอาพาสปอร์ตของอาจารย์เนี่ย ไป เช็คไปอะไรไปช่วย แล้วก็ เอาอาจารย์มาส่งที่กาบาเอ
อ้าวหลวงปู่ยังไม่รู้จักวัดไม่รู้จักอะไรครับ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแล้วก็ โยมที่มาช่วยนะก็ไม่รู้จักว่า มันได้รู้จักกันมาก่อน
ครับ
ท่าน เอาพาสปอร์ตอะไร ยังไป เช็คให้หมดเลย และอาจารย์มาคน ขึ้นรถมาเอารถมาส่งอาจารย์ด้วย มาที่กาบาเอเนี่ย
คือตอนวัดแรกที่หลวงปู่ไปเนี่ยคือวัดกาบาเอใช่ไหมฮะ ที่แรก
กาบาเอ
วัดนี้อยู่ใน
ว่าอยู่หน้าที่ยังกุ้ง
ย่างกุ้งเหรอครับ อืม
ที่ทำสังคายนา
ครับ
ที่ ทำสังคายนากัน
หลวงปู่
แล้วก็
ครับ
ไปอาศัย วัด อันที่กาบาเอหมู่คณะภิกษุ ลาวที่ ได้เป็นสมณทูต มาเรียน ที่กาบาเอนะ
ครับ
แล้วก็ที่นี้ก็ อาจารย์ก็ได้อยู่อาศัยที่นั่น พอ ท่านอาจารย์ ท่านสมเด็จ ท่านก็ได้ไป เอาอาจารย์ไป ฝากที่ วัดพญาชีจองใต้
แสดงว่าตอนนั้นคือท่านสมเด็จไม่ได้ส่งหลวงปู่ไปใช่ไหมหลวงปู่ไปเองใช่ไหมครับ
ไปเอง
โอ้
แล้วไปพบที่สมเด็จ
ต่างหาก
ที่ต่างหาก
ครับ
แล้วก็แทนที่จะ สมเด็จเอกจะด่าจะว่า ไม่ว่าไม่เอายัง ว่าให้เราว่าจะให้เรา ช่วยเหลืออะไรบ้าง
เอาแล้วทำไมตอนนั้นหลวงปู่ไม่ไปลาท่านก่อนนะครับ
นั่นมันไม่ได้ลา ไม่มาลาจากเนี่ย
จากเมืองไทยไหมครับ
จากเมือง
หลวงปู่พอจำได้ไหมหลวงปู่ไปเดือนอะไรครับ ปี 2501ครับ
ก็ เราสัก เดือนเราสักเดือนพฤษภาเนี่ย
พฤษภานะครับ2501นะครับ <coughs> พอไปถึงที่กาบาเอนี่ หลวงปู่มีเป้ามีแผนมีเป้าหมายนะครับว่าจะไปเรียนอะไรครับตอนนั้นครับ
ก็จะไป ศึกษาเกี่ยวกับ วิปัสสนา ใน มูลฐานแห่งวิปัสสนาเนี่ยมาจาก ไหน เราก็จะได้ไปเรียนพระไตรปิฎก เรียนแล้วก็ พอเรียน ครั้งแรกนั้นก็ได้ไป อาศัย อยู่ที่วัด วัดอาทิตย์ จองใต้วัดอาทิตย์จองใต้ แล้วก็ได้อาศัย พระชิงตุง ได้ไปอยู่ที่ชิงตุง ได้สอน หนังสือพม่า ให้บ้าง
อ๋อคือหลวงปู่ไม่เป็นภาษาพม่าเลยครับ
ไม่เป็นเลย
โอ้โห
แล้วก็
ยากไหมครับภาษาพม่าครับ
ภาษาพม่าก็ รู้สึกว่ายากเต็มทีแล้วก็พยายามก็ เรียนได้ พอนิดหน่อย
ครับ
เราเรียนภาษาบ้าง แล้วก็ได้มา ขออยู่กับ เมื่อ สมเด็จได้ไปฝากแล้วก็ได้มาอยู่กับมหาแสวง และในการเรียนนั้นเรียน ไปเรียนคัมภีร์ต่างๆ คัมภีร์วิสุทธิมรรค คัมภีร์อภิธรรม โดยที่ว่า เราใช้ภาษาบาลี
อืม
เพราะว่าเราได้เรียน ภาษาบาลีประโยค3เราก็ได้อาศัยบุพภาค บาลี การพูดภาษาบาลีเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อาศัยมหา แสวง เป็นผู้รู้จักภาษาบาลี แล้วก็มหาแสวง เป็นผู้ สื่อสาร พูดภาษาบาลีแล้วก็ท่านก็มาบอกให้เรา เป็นละอีกส่วนหนึ่งด้วย
อืม ครับ
เรามาพิจารณา กันที่ไปนะตั้งปณิธานว่าเราจะ ค้นคว้าหา หลักฐานที่ไปที่มาของวิปัสสนานี้มาจากไหน อย่าง ได้ไปค้นได้ไปพบ บอกว่า วิปัสสนานี้มาจาก สติปัฏฐานสูตร ทีฆนิกาย มหาวรรค แล้วก็ ซึ่ง เป็นสูตรที่รวบรวมยัง ใจความแห่งพระไตรปิฎกทั้งหมดทั้งสิ้นเรียก ว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนี้ เป็นที่รวมแห่ง พุทธวจนะ ทั้งหมด อยู่ที่มหาสติปัฏฐานสูตร
ครับ
แล้วก็ได้ เรียน แล้วก็ อย่างว่า วิปัสสนาเนี่ยมาจากไหน อยู่ในพระไตรปิฎก เล่มไหน แล้วก็ ปรารภใคร แล้วพระองค์ ตรัสว่าอย่างไร พระพุทธ ก็ได้ พบว่า เป็นชาวกุรุรัฐในครั้งนั้น ชาวกุรุรัฐนี้ เดิมทีพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ไปเรียบโลกจักรวาล ไปเอา พวก กุรุรัฐ ประเทศกุรุ อุตรกุรุทวีปนั้น มาอยู่ที่ เดนที แล้วก็ ต่อมาเป็น เมื่อก่อนเป็นกุรุรัฐ คือเมืองที่มาจากเมืองกุรุทวีป นะต่อมากับ กุรุรัฐเนี่ยเป็นแปลว่าเป็นเดนหีเป็นเมืองหลวงของอินเดีย
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ มา ไปพบ คัมภีร์มหาสติปัฏฐานสูตร ว่า พระมี ศาลาลงธรรม แห่งหนึ่งเรียกว่า ธรรมะ ศาลา กัมมสะดมะ กัมมสะดมะ
เป็นศาลาในย่างกุ้งเหรอครับ
เป็นศาลาเมืองกุรุรัฐเมื่อก่อน
อ๋อครับ
นะครั้งพุทธกาลนะ แล้วก็พระพุทธองค์ก็ หมู่ชาว กุรุรัฐนั้นมาประชุมกัน มักจะ มีการ อภิปรายในเรื่องธรรมะกัน แล้วหมู่ชาวกุรุรัฐนั้นทั้งเมือง พากัน ปฏิบัติวิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ทั้งหมด แล้วพระพุทธองค์ทรงทราบ เหตุนั้นว่า หมู่พวกกุรุรัฐนี่มีความสนใจในธรรม ในการปฏิบัติพระพุทธองค์ก็ มาเทศนา ใน มหาสติปัฏฐานสูตรนี้ ซึ่งปรากฏ ที่พระไตรปิฎกเล่ม 10หน้า325
ครับ ทีนี้ ทีนี้หลวงครับเชิญครับ
แล้วพระพุทธองค์ก็ได้เทศนา สั่งสอน เป็นภาษาบาลี ว่าเอกยโนอยังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยาโสกะปริเทวนัง สมติกมายะทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายะ ญาณสาธิกมายะนิพพานัสสะสิกิริยายะ ญาติตังจัตตารโอสติปัฏฐานาติ ซึ่งแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางไปอันเอก เป็นทางบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย เป็นหนทางในกำจัดสิ่งทุกกายทุกใจ เป็นหนทางที่จะ รู้จักความจริงของชีวิต ว่าชีวิตแท้ที่จริงคืออะไร เป็นหนทางที่พ้นทุกข์คือนิพพาน นี้เรียกว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ เมื่อเป็นอย่างนี้ละอันนี้พุทธองค์ทรงแสดง เราก็ รู้ว่าอ๋อ อันนี้เป็นที่มาแห่ง มหาสติ เป็นที่มาแห่งวิปัสสนา เอามาจาก มหาสติปัฏฐานสูตร ทีฆานิกายมหาวรรคนี้ อย่างนี้เป็นต้น คือไม่เรียนไม่สามารถที่จะเรียนท่องพระไตรปิฎก ทั้งเล่มได้ แต่ไปเรียนเจาะเอา
ครับ
ว่าการ ที่พระพุทธองค์ ทรงตรัส การที่พวกเราได้ เรียนวิปัสสนานี้ คือ ว่า วิปัสสนานี้มาจากไหน ก็รู้ได้ว่ามาจากพระไตรปิฎก
ครับ
ทีฆนิกายมหาวรรค เรียกว่าสติปัฏฐานสูตร ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย
หลวงปู่อยู่พม่ากี่ปีครับ
อยู่พม่าอยู่2 ปีกับ7 เดือน
2 ปี 7 เดือน
7 เดือน
และใน2 ปี 7 เดือนนี่ หลวงปู่ทำยังไงบ้างครับอยู่ที่ไหนอยู่ยังไง
อยู่ที่
ครับ
อโศก เรียกว่าอโศกจอง มี กุฏิหลังหนึ่ง ที่เพิ่นให้ อยู่กับมหาแสวง
ชื่อวัดอโศกจองนะครับ วัดพญาจี
จองนี่ คือว่าใน อัน ใน พญาจีจองได้นั่นน่ะ
ครับ
มันเป็น กุฏิหนึ่งเขาเรียกว่าจอง
โอ้ครับครับ
เขาเรียกว่าจองเรียกว่าอโศกจอง
กุฏิหลังนี้ อโศกจองคือถ้าผมไปต้องไปที่กุฏินี้ใช่ไหมครับ
อยู่ มีกุฏินี้
ครับ
มันมี นี่ เป็นอโศกจอง แล้วก็ อาศัยนี้ก็ ไปเรียนเราจะต้อง ไปเรียนคัมภีร์ ต่างๆวิสุทธิมรรค ก็ดี อภิธรรม
ครับ
เราก็ต้องอาศัย
ครับ
บาลีเป็นสื่อ
ครับ
ท่านภาษา ท่านมหา แสวงนะเป็นผู้ รู้ภาษาบาลี
ครับแสดงว่าหลวงปู่ไม่ได้เรียนไปปฏิบัติอย่างเดียวใช่ไหมเรียนปริยัติครับ
ปริยัติ ไป เรียนปริยัติก่อน
ครับแล้วปฏิบัตินี้ยังไงครับ
เมื่อปฏิบัติแล้ว ใกล้จะเข้า ใกล้จะมา มีอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยคืออาจารย์อัสสภะเถระ ก็ อาจารย์ก็ไปต้อนรับไปอุปถาก ท่านอาจารย์บอกว่ากลับไป เมื่อกลับไป ผม กลับมาเมืองไทย
อ๋อหลวงปู่เรียนกับหลวงพ่ออัสสภะที่วิเวกอาสมเหรอฮะ
เอามา อันนี้วิเวกสมพ้นไปลังกา
อ๋อ
พ้นมาแวะที่ วัดศาสนาเยกตา
พญาจี วัดอะไรนะครับ
วัดศาสนาเยกตา
วัดศาสนาเยกตาครับ
แล้วก็อาจารย์ไปอยู่ ไป อุปถาก ท่าน
อ๋อ
แล้วก็ ครั้งแรกนั้น อาจารย์ไปปฏิบัติก่อนปฏิบัติ1 เดือน
อืมที่วัดศาสนาเจตาเนี่ยนะครับ
1 เดือนเข้าก่อนที่จะมา แล้วก็พอ ไปปฏิบัติ1 เดือนแล้วก็ อาจารย์ก็ ได้พบ ท่านอาจารย์อัสสภะเถระ อาจารย์ของอาจารย์เนี่ยที่เคยสอบอารมณ์ ที่วัดมหาธาตุนะ
ครับ
เพิ่นไปลังกาเพิ่น มาแวะที่นั่น อาจารย์ก็ไปอุปถากเพิ่น แล้วก็ท่านอาจารย์เพิ่นก็บอกว่านี่เรา กลับไปได้ กลับแล้วกลับ อาจารย์ก็เตรียมตัว ในขณะที่ อาจารย์อยู่ประเทศ พม่าอยู่ในวัดพญาจีจองใต้นั้น ในขณะที่ยังไม่ได้กลับมานั้น อาจารย์ก็ไปดูยัง สำนักวิปัสสนาต่างๆ ทุกคนทุกแห่งที่อยู่ในประเทศพม่า ถาม เขามาจากไหนมาปฏิบัติอย่างไร มีกติกาอย่างไร มีระเบียบอย่างไรที่สำนักถาม ท่านก็มีบอกว่าระเบียบของพระพุทธเจ้าก็ ไม่มีระเบียบอะไร เขาก็เอา ศีลแปดนั้น เป็นกติกา
อืม
มันจะมาอยู่ เขาจะมาอยู่สำนักก็ต้อง ถือศีลแปดถ้าไม่มีศีลไม่ถือศีลแปดแล้วไม่ให้อยู่ อันนี้เป็นต้น
ครับ
เมื่อ ไปทุกคนทุกแห่งแล้ว
ประมาณกี่ที่ครับ
โอ้ แทบจะทั่ว ใน
ในย่างกุ้งหรือว่าในต่างจังหวัดด้วยฮะ
ใน ต่างจังหวัดด้วย แต่เมื่อ
เช่นเมืองอะไรบ้างครับ
เมืองนั้น อย่างเมืองมันตะเล
อืม
เมืองมันตะเลเมืองหงสาวดีเมือง
อืม
หลายแห่งที่จำไม่ได้
ไปคนเดียวเหรอครับ
ไปกับเพื่อนกัน ไปเพื่อนกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนล่าม คงต้องมีล่ามไปด้วย เวลาเราถามอะไรก็ ต้องถามด้วย
ครับ
แล้วก็ เพราะว่า เรามีความปรารถนาที่จะครั้งแรก เราจะ ท่องพระไตรปิฎก ว่าโอ้ บอกว่าเรานี่แก่แล้ว ไม่ไหวแล้ว
ตอนนั้นหลวงปู่อายุ36เองนี่ครับ
แล้วก็เลยเรียนโดย แนวปฏิบัติ เรียนปริยัติในแนวปฏิบัติ
เขา
ปริยัติในแนวปฏิบัติ
เข้าใจทุกคนเข้าใจว่าหลวงปู่เรียนกับมหาศรีสยดอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะแล้วหลวงปู่เรียนกับใครครับจริงๆแล้ว
ไป ก็ไปเปิ้นมี ครั้งแรกก็ไป เยี่ยมไปอุปถาก ยัง อาจารย์มหาศรีเสดอ และไปปฏิบัติ ที่อาจารย์ วัด ศาสนาเยกา เปิ้นให้อาจารย์องค์หนึ่ง มาสอบอารมณ์
แล้วหลวงปู่ปฏิบัติอยู่นานไหมครับ
ปฏิบัติ ร่วมเดือน
อ้าว
ที่
อยู่พม่า2 ปีนี้หลวงปู่ปฏิบัติเดือนเดียวเองเหรอครับ
ก็นอกนั้น
เรียนหนังสือ
เรียน
อ๋อโอเค
ก่อนที่จะมาเราเข้าปฏิบัติ1 เดือน
อ๋อแสดงว่าที่หลวงปู่ไปพม่านี่ไปเรียนปริยัติดีครับ
ปริยัติแนวปฏิบัติ ถามทุกคนถามทุกสิ่งทุกอย่าง รากฐานในการ ปฏิบัติมาจากไหน เดินจงกรมมาจากไหนอะไรอย่างนี้มีบาลีว่าอย่างไง การปฏิบัติวิสติปัฏฐานทั้งสี่นี้มาจากคัมภีร์ไหนหรอ
แล้วที่พม่านี่เหมือนกับที่วัดมหาธาตุตอนที่หลวงปู่ไปเรียนครั้งนั้นไหมฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าไป มันไปซ้ำอีก
อืม
และไปเรียนปริยัติเหมือนกับคล้ายว่า ยาที่ใส่ให้ขวดแล้ว แล้วใส่ ติดสรรพคุณนะ ให้รู้ ว่ามันมีคุณภาพอย่างไร
เดี๋ยวผมสรุปนี้ฮะสรุปว่าใน2 ปี 7 เดือนเนี่ยหลวงปู่ไปเรียนปริยัติเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปฏิบัติควบคู่ไปด้วย
คู่ไปด้วย
ครับแต่ว่าเข้ากรรมฐานเนี่ยเดือนเดียว
เดือนเดียว
ครับผม อ่ะทีนี้